การขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ การบูรณาการช่วยเหลือครอบครัวเปราะบางทางสังคม ของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ จากข้อมูลทะเบียนกลางคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 18 ปี ซึ่งเปรียบเทียบจำนวนเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ที่ได้รับบริการทางการศึกษาของจังหวัดศรีสะเกษ ยังมีเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษจำนวนมาก ที่ยังไม่ได้รับการให้บริการทางการศึกษา สาเหตุเนื่องมาจาก ระดับความรุนแรงของความพิการไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ สภาพเศรษฐกิจของครัวเรือน ส่งผลให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ต้องอาศัยอยู่กับผู้ปกครองสูงอายุ สภาพปัญหาครอบครัว ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแล ยังขาดความรู้เกี่ยวกับสิทธิทางการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พื้นที่หรือระยะทางในการเดินทางมารับบริการมีความยากลำบาก นอกจากสาเหตุที่กล่าวมาข้างต้น พบว่าเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษส่วนหนึ่ง ที่ยังไม่ได้จดทะเบียนคนพิการ และยังไม่ได้รับการให้บริการทางการศึกษา จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษในช่วงที่ผ่านมา ได้มีการขยายการให้บริการ โดยการจัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอขึ้น 19 อำเภอ ใน 22 อำเภอ ซึ่งพบว่าหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษยังมีข้อจำกัดและปัญหาอุปสรรคต่อการให้บริการดังนี้ ที่ตั้งหน่วยบริการยังขอใช้ร่วมกับหน่วยงานอื่น เช่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเก่า โรงเรียนเก่า บ้านพักประมง วัด เทศบาลอำเภอ เป็นต้น อาคารสถานที่สภาพแวดล้อมของหน่วยบริการในปัจจุบันยังไม่เหมาะสม ขาดความปลอดภัย ไม่เอื้อต่อการให้บริการ มีความคับแคบและแออัด ส่งผลให้ผู้เรียนที่มารับบริการ ไม่ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ เพื่อให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในจังหวัดศรีสะเกษได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมพลังในการขับเคลื่อนการพัฒนา ช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้สุขเสมอกันที่ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ Happy Life
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด